รู้ไว้บัตรเครดิต อี พี ที่สามนะครับ บัตร AEON M GEN Credit Card นะครับ บัตรที่จะพาทุกคนไปชมภาพยนตร์นะครับ ฟรีทุกเดือนสุดคุ้มสุดๆเลยนะครับ สำหรับคนรักหนังโดยเฉพาะบัตรเนี้ยผมก็มีเหมือนกันนะครับ เป็นหนึ่งในบัตรที่ผมเนี่ยเลือกที่จะไปสมัครนะครับของ AEON เลย ด้วยเหตุที่เป็นคนชอบดูภาพยนตร์นะครับ หลายท่านชอบดูภาพยนตร์เหมือนผม แล้วจะดีกว่าไหมถ้าคุณดูภาพยนตร์ฟรีนะครับในทุกๆเดือนนะครับ หรือชมภาพยนตร์ในราคาถูกนะครับ ถูกกว่าซื้อตั๋วหน้าโรงหนังอีก แล้วอย่างหนึ่งสิทธิ์ที่ผมเคยไปลองใช้นะครับของสิทธิ์ AEON M GEN Credit Card นั้นนะครับ สิทธิ์เยอะมากๆ เรียกว่าไปชมปลายเดือนนะครับ สิทธิ์ก็ยังไม่เต็มนะครับ เนี่ยข้อดีขนาดนี้ มีหรือจะไม่สมัครนะครับ ไปดูสิทธิประโยชน์กันก่อนนะครับ แล้วค่อยไปดูคุณสมบัตินะครับของบัตร AEON M GEN Credit Card กัน บัตร AEON M GEN Credit Card นะครับ สิทธิประโยชน์สิทธิที่หนึ่งนะครับ ฟรีบัตรชมภาพยนตร์หนึ่งที่นั่งนะครับ เรียกว่าจำกัดหนึ่งสิทธิ์ต่อหมายเลขและต่อเดือน จำกัดสิทธิ์ สองหมื่นเจ็ดพัน สิทธิ์ต่อเดือนนะครับ ไม่ต้องกังวลว่า สองหมื่นเจ็ดพัน สิทธิ์มันจะหมดเร็วนะครับ ปรากฏว่าผมไปลองใช้ดูเนี่ย โดยเฉพาะในช่วงที่ภาพยนตร์ดังๆเข้านะครับ อย่างช่วงเนี้ยที่ผมอัดคลิปวิดีโออยู่ ภาพยนตร์ของ Marvel อะนะครับ ของ Marvel ของหมอแปลกอะนะครับ ที่ไปตะลุย Multiverse เนี่ยนะครับ เข้าสิทธิ์อื่นๆเต็มหมดเลยนะ แต่เหลือสิทธิ์ AEON เนี่ยแหละที่ยังไม่เต็ม และผมก็ไปใช้บริการได้ด้วยนะครับ โดยฟรีแบบภาพยนตร์เฉพาะที่นั่งปกติระบบ สอง ดี เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถอัปเกรดที่นั่งได้นะครับ ซึ่งอัปเกรดที่นั่งจะเสียตังค์นะ แล้วก็สิทธิ์ที่สองนะครับ แลกซื้อชุดนะครับ Entertainment นะครับ Park เอ่อ Entertainment Pack นะครับ เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เรียกว่าเป็นชุดตั๋วหนัง หนึ่งใบ น้ำ หนึ่งแก้ว และป๊อปคอร์น และป๊อปคอร์นหนึ่งนะครับ ป๊อปคอร์นขนาด สี่สิบหก ออนซ์ น้ำขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ หนึ่งแก้วนะครับ แล้วก็ตั๋วที่นั่ง หนึ่งใบ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท โคตรคุ้มนะครับ โคตรคุ้ม โดยมีสิทธิ์ หนึ่งหมื่นห้าพัน สิทธิ์ต่อเดือนนะครับ ใช้ได้เพียง หนึ่ง สิทธิ์ต่อหมายเลขต่อเดือนนะครับ และชำระบัตรผ่านเครดิต M Gen เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถชำระชำระเป็นเงินสดได้ก็คือรูดบัตรเลย ใช้สิทธิ์นี้ผ่านแอปพลิเคชันนะครับของ AEON แล้วก็รูดบัตรนะครับ คุณก็ได้สิทธิ์นี้ไปเลย นะครับ บางคนพาเพื่อนไปนะครับ บางคนพาเพื่อนไปด้วย แล้วใช้สิทธิ์ชมฟรีนี่หนึ่งสิทธิ์เมื่อกี้ แล้วเพื่อนก็ใช้สิทธิ์นี้ให้เพื่อนเลยนะครับ วันเดียวกันใช้ได้ทุกสิทธิ์เลย นะครับ ได้ป๊อปคอร์นได้น้ำด้วย คุ้มมาก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เอาง่ายๆว่าหนังใหม่ที่เข้าเนี่ย ถ้าลงภาพยนตร์ที่ผมไปดูเนี่ย รูปแบบ สอง ดี เนี่ย หนังใหม่ บัตรชมภาพยนตร์อย่างเดียวคือ สองร้อยหกสิบ บาท นะครับ สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยหกสิบ บาท นะ เรียกว่า ลดครึ่งต่อครึ่งอะนะครับ ลดเกือบครึ่งเลย นะ และคุ้มกว่าไหม ได้น้ำด้วย ได้ป๊อปคอร์นด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ ที่น่าสนใจเหมือนกัน หลายท่านเนี่ย เดือนหนึ่งอ่ะชมภาพยนตร์หลายหลายรอบนะครับ ก็ใช้สิทธิ์ชมฟรี แล้วก็ใช้สิทธิ์ตัวนี้นะครับ ในวันอื่นก็ได้ แล้วก็ สิทธิ์อีกพิเศษหนึ่งนะครับ Buddy Combo นะครับ เรียกว่าแลกซื้อชุด Buddy Combo หรือชุด ป๊อปคอร์น สี่สิบหก ออนซ์ บวกเครื่องดื่มขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ จำนวน สอง แก้วนะครับ เพียง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ใช้สิทธิ์นี้แลกซื้อเลย เก้าสิบเก้า บาทได้ป๊อปคอร์นหนึ่ง น้ำดื่มสอง นะครับ คุ้มสุดๆ จำกัด หนึ่ง สิทธิ์ต่อหมายเลขต่อเดือนนะครับ เฉพาะชำระผ่านบัตรเครดิต M GEN เท่านั้น จำกัด หนึ่งหมื่น สิทธิ์นะครับ ต่อเดือนนะ สิทธิประโยชน์ดีมาก แล้วก็สิทธิประโยชน์ซื้อบัตรชมภาพยนตร์นะครับ หนึ่งที่นั่งรับฟรี หนึ่ง ที่นั่งในระบบ IMAX ทุกวันจันทร์นะครับ จำกัด หนึ่ง สิทธิ์ต่อหมายเลขต่อเดือนเท่านั้น เฉพาะสาขา Quartier Cine Art นะครับ สาขา สาขา Westgate Cineplex นะครับ นี่เป็นสาขาเฉพาะนะ ที่จัดโปรนี้ขึ้นมา ต่อมานะครับ บัตรฟรี ฟรีบัตรชมภาพยนตร์หนึ่งที่นั่งภายในช่วงสัปดาห์เกิดของคุณนะครับ รับสิทธิ์ดูหนังฟรีภายในสัปดาห์เกิดจำนวนหนึ่งที่นั่ง เฉพาะบัตรชมภาพยนตร์ในระบบดิจิตอล สอง ดี สำหรับที่นั่งปกติเท่านั้นไม่สามารถอัปเกรดที่นั่งได้ สามารถใช้สิทธิ์ได้ระหว่างวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์ของสัปดาห์เกิดเท่านั้น แล้วก็พิเศษนะครับ ส่วนลดพิเศษเมื่อซื้อบัตรชมภาพยนตร์ในระบบ สอง ดี สาม ดี IMAX สี่ ดี เอ็กซ์ นะครับ ส่วนลด ห้าสิบ บาทเมื่อซื้อบัตรชมภาพยนตร์ทุกที่นั่งยกเว้นโซฟาในระบบ IMAX ที่โรงภาพยนตร์ IMAX ทุกสาขา แล้วก็ส่วนลด ยี่สิบ บาทเมื่อซื้อบัตรชมภาพยนตร์ที่นั่งปกติหรือที่นั่ง Honeymoon Scene ในระบบ สอง ดี สาม ดี และ สี่ ดี เอ็กซ์ นะครับ ที่โรงภาพยนตร์ ที่โรงภาพยนตร์ทุกสาขาทั่วประเทศ สิทธิประโยชน์ไม่ธรรมดาเลยนะครับ แล้วเรามาดูสิทธิประโยชน์นะครับในส่วนของการสะสม คะแนนนะครับคะแนนสะสมคูณสองนะครับโปรแกรมยิ่งรูดยิ่งเร็วนะครับทุกยี่สิบห้าบาทนะจากยอดใช้จ่ายณร้านค้าทั่วประเทศรับคะแนนสะสมหนึ่งคะแนนจากโปรแกรม AEON Happy Point นะครับทุกห้าสิบบาทจากยอดใช้จ่ายณเครือ Major Cineplex Group รับคะแนนสะสมหนึ่งคะแนนจาก M GEN นะครับโดย Major Cineplex ทุก หนึ่งพัน คะแนนแลกรับตั๋วหนังฟรีหนึ่งที่นั่งนะครับ ปกติในระบบดิจิตอล สอง ดี ผ่าน AEON ผ่านแอปนะครับ AEON Thai Mobile นะแอปพลิเคชันเฉพาะคะแนนสะสมโปรแกรม AEON Happy Point เท่านั้น นะครับถึงจะได้สิทธิ์นี้ ต่อมาสิทธิพิเศษนะครับ We Fitness นะ Society นะครับรับสิทธิ์เพิ่มหนึ่งเดือนเมื่อสมัครสมาชิกรายปีตามเงื่อนไขที่กำหนดแล้วก็มีฟรีทดลองออกกำลังกายหนึ่งเดือนเมื่อแสดงบัตรเครดิต AEON M GEN ที่หน้า Club We Fitness Society ทุกสาขานะครับลองไปใช้ดูนะว่าใช้บริการได้หรือเปล่านะครับผมยังไม่เคยไปลองเนาะ แล้วก็สิทธิประโยชน์นะครับ Welcome Package นะเฉพาะบัตรใหม่ที่ได้รับการอนุมัติและมียอดใช้จ่ายตามกำหนด คุณก็ได้รับไปเลยนะครับ Movie Bucket Set หนึ่ง ชุดมูลค่าห้าร้อยบาทเมื่อมียอดสะสมครบ ห้าพัน บาทขึ้นไปภายใน สี่สิบห้า วันนับจากวันที่อนุมัติใช้บัตรเนาะ เรามาดูคุณสมบัติกันบ้างนะครับหลายท่านว้าวกับ โปรโมชั่นที่น่าสนใจหรือความพิเศษของบัตร AEON นะครับ M GEN AEON ไปแล้วนะครับเรามาดูคุณสมบัติผู้สมัครบ้างนะครับ สมัครง่ายๆเลยนะอายุแค่ยี่สิบปีบริบูรณ์มีรายได้ฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปอายุการทำงานก็สี่เดือนขึ้นไปนะครับก็สมัครได้แล้วมีหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะครับโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์บ้านโทรศัพท์ที่ทำงานที่ มีที่อยู่ปัจจุบันหรือที่ทำงานอยู่ในเขตพื้นที่ให้บริการของ AEON นะครับก็ สิทธิ์ก็จัดไปนะเรามาดูเอกสารการสมัครมั่งนะครับ ในกรณีที่เป็นพนักงานนะครับบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจอาชีพอิสระหรือส่วนตัวนะครับสำเนาบัตรประชาชนต้องมีเอกสารยื่นรับรองรายได้หรือพวกสลิปเงินเดือนหนังสือรับรองการหักภาษีและที่จ่ายห้าสิบทวินะครับพนักงานบริษัทก็ควรมี สำเนาบัญชีธนาคารหน้าแรกและย้อนหลังหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับ นะก็ควรมีแล้วก็สำเนาใบทะเบียนการค้าเฉพาะธุรกิจส่วนตัวนะครับเพื่อรับรองว่าคุณมีรายได้นะครับเขาจะได้พิจารณาหมายเหตุเอกสารทุกฉบับของผู้สมัครต้องลงลายมือชื่อกำกับทุกฉบับขอสงวนสิทธิ์ในการพิจารณาอนุมัติเครดิตซึ่งอยู่ภายใต้ระเบียบของธนาคารแห่งประเทศไทยและพิจารณาอนุมัติสินเชื่อจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขของบริษัทเท่านั้นเนาะ เราไปดูค่าธรรมเนียมกัน ต่อเลยนะครับ ค่าธรรมเนียม แรกเข้ารายปีเนี่ยนะครับ บัตรหลักบัตรเสริมจะฟรีหมดนะครับแต่ก็จะมีค่าธรรมเนียม นะประเภทรายปีบัตรหลักนะครับปีละสองร้อยบาทนะครับบัตรเสริมปีละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นถามว่าปีละสองร้อย นะครับคุ้มไหมเอาง่ายๆว่าบัตรชมภาพยนตร์นะครับหนังใหม่ นะหรือหนังทั่วไปเนี่ยมันประมาณสองร้อยสี่สิบบาทถึงสองร้อยแปดสิบถ้าเกิดเป็นระระดับฮันนีมูน นะครับต่อรอบนะครับต่อรอบต่อใบ คุณคิดดูว่า สองร้อยบาทต่อปีแล้วคุณดูได้ทุกเดือน นะครับอย่างน้อยๆอ่ะคุณใช้สิทธิ์ดูฟรีทุกเดือนมันมีปีหนึ่งมีทั้งหมดสิบสองเดือนดูฟรีทุกเดือนสิบสองเดือนเอาง่ายๆถ้าใช้จ่ายเอง เท่าไหร่นะครับต่ำๆก็เป็น สองพัน กว่านะครับ คุ้มไหมล่ะนะ สองพัน กว่าแลกกับสองร้อยเอง นะเรียกว่าคุ้มสุดๆสำหรับคนชอบดูหนังนะต้องบอกก่อน คนชอบดูหนังสมัครไปคุ้มมากอย่างผมเนี่ยผมตั้งใจสมัครเพราะอยากดูหนังโดยเฉพาะดูหนังดูหนังในโรงภาพยนตร์ แล้วก็ชอบมากหนังต่างๆเพราะนั้นผมสมัครไปคุ้มแน่นอนไอ้สองร้อยบาทต่อปี จิบๆนะครับเรามาดูอัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมกันบ้างดอกเบี้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับค่าธรรมเนียมในการเบิกเงินสดนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินที่เบิกนะ หมายเหตุอันหมายเหตุอัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมตามข้อ สองจุดหนึ่ง ข้างต้นมีผลบังคับใช้ หนึ่ง สิงหาคม หกสาม หรือตาม ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับประกาศเปลี่ยนแปลงนะค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายดังกล่าวข้างต้นยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มค่าบริการค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายอื่นๆและอัตราการผ่อนชำระคืนขั้นต่ำนะครับอาจมีการเปลี่ยนแปลงโดยบริษัท AEON จะแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับ ขั้นตอนการสมัครนะสมัครยังไงบ้างถ้าสมัครทางอินเทอร์เน็ตนะครับกรอกข้อมูลลงแบบฟอร์มใบสมัครรอรับการติดต่อจากเจ้าที่นะครับนำส่งใบสมัครให้ท่านลงนามและรับเอกสารประกอบการสมัครนะครับตรวจสอบเอกสารโดยบริษัท AEON นะครับรับบัตรเครดิต AEON เนี่ยง่ายๆเลยนะครับไปเปิดบัตรได้ผ่านแอปพลิเคชันนะครับขั้นตอนการสมัครทางเคาน์เตอร์ AEON ก็ง่ายเช่นเดียวกันคุณเดินเข้าไปเลยไปกรอกแบบฟอร์มใบสมัครนะครับแล้วตรวจสอบเอกสารโดยบริษัท AEON แล้วก็รับบัตรไปเลย นะครับ เวลาเขาอนุมัติเนี่ยเขาจะส่งบัตรมาที่บ้าน ไม่ต้องไปที่สาขานะครับ แล้วก็เปิดบัตรได้ทันทีนะครับ ทั้งผ่านโทรศัพท์หรือผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ใครมีแอปพลิเคชัน AEON นะควรมีนะ และพิเศษสุดสำหรับการสมัครออนไลน์นะครับ วันนี้รับเครดิตเงินคืนสูงสุด หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับ เงื่อนไข หนึ่งพัน บาทนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคม หกห้า ถึง สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกห้า นะครับ ซึ่งไอ้เงื่อนไข ที่จะได้รับมันก็ต้องมีเงื่อนไขในส่วนของการใช้จ่ายหรือรายจ่ายนะครับ ลองอ่านเงื่อนไขก่อนเนาะ อย่างเงี้ยมียอดค่าใช้จ่ายผ่านบัตรครบ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปภายในระยะเวลา หกสิบ วันนับจากวันที่รับอนุมัตินะครับ บัตรก็ได้รับเครดิตเงินคืนไปเลยนะครับ แล้วก็มีแจกด้วยนะ ช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นสามารถ เขามีแจกรถยนต์ไฟฟ้า สาม คันทุกเดือนรวม สามสิบ คัน น่าสนใจเหมือนกันนะ ใครที่ไม่มีแล้วมีความต้องการอยู่แล้วนะ ต้องบอกก่อนว่า เรื่องของบัตรเครดิตนะครับ ผมบอกทุกคลิปย้ำเสมอว่าบัตรเครดิต ถ้าคุณใช้ถูกวิธีมันจะเกิดประโยชน์มหาศาลให้กับคุณ คือในชีวิตเราเนี่ย มันก็ต้องมีการใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับ ใช้จ่ายด้าน entertainment นะครับ ด้านการใช้ชีวิตด้าน ด้านการรับประทานอาหาร อย่างผมเนี่ย ผมใช้บัตรเครดิต นะครับ เป็น เหมือน อวัยวะ ที่ สามสิบสี่ สามสิบห้า เลยก็ได้ เรียกว่ามันต้องอยู่คู่กับเรานะครับ คือไม่ค่อยใช้เงินสด เข้าไป ที่เซเว่นนะครับ หรือมินิบิ๊กซีอะไรก็แล้วแต่ หรือบิ๊กซีห้างบิ๊กซี ไม่จ่ายเงินสดนะครับ ผมใช้บัตรหมดนะครับ บัตรเครดิตจ่ายหมดแล้ว และเดี๋ยวนี้เขาสนับสนุนให้ เป็นสังคมไร้เงินสดนะครับ ใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ง่ายๆ โดยเฉพาะยุคโควิด นะครับ ลดเลี่ยงการสัมผัสนะครับ ใช้บัตรเครดิต ไม่ต้องจับธนบัตร ไม่ต้องพกเงินทอนเงินอะไรไม่ต้องกลัว บัตรเครดิตรูดเลยนะครับ ซึ่งใครที่ใช้บัตรเครดิตเป็นเหมือนชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ และชื่นชอบดูหนังด้วย บัตรตัวนี้ตอบโจทย์กับการดูหนังมาก มันถูกออกแบบมานะครับ ให้ใช้สำหรับ ดูหนังเหมาะกับคนชื่นชอบการชมภาพยนตร์ แน่นอนนะ ชื่อมันบอกเลย M GEN นะครับ AEON M GEN นะ V M GEN Credit Card นะครับ ชื่อมันบอกเลยสำหรับคนชื่นชอบการดูภาพยนตร์ คุ้มสุดๆนะครับ จากประสบการณ์การใช้บัตรเครดิตด้วยตัวเองนะครับ บัตรใบนี้ผมใช้แล้วและใช้ทุกเดือนด้วย นะครับ แล้วก็บางทีใช้ แต่เออ ข้อแม้ การจะได้รับสิทธิ์ชมภาพยนตร์หรือสิทธิที่ผมบอกไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่ คือต้องมียอดค่าใช้จ่ายอะไรก็ได้นะครับ ในเดือนนั้นนะครับเพื่อเป็นการปลดล็อกนะครับ ที่สามารถใช้สิทธิ์เพราะว่าเวลาเราใช้สิทธิ์อย่างเช่นใช้สิทธิ์ชมภาพยนตร์ฟรี เราต้องเข้าแอปพลิเคชันของ AEON นะครับต้องมีแอปเลยนะ แล้วก็เข้าไปกดรับสิทธิ์ในแอปนะครับ นะพอกดรับสิทธิ์ปุ๊บมันจะเป็น คิว อาร์ code คุณไปที่โรงหนังโรงภาพยนตร์คุณสแกน คิว อาร์ code นะครับที่หน้าโรงภาพยนตร์ สิทธิ์มันจะขึ้นเลย คุณไม่ต้องไปให้เจ้าที่มาดูแลอะไรให้คุณเลยคุณเลือกภาพยนตร์ปุ๊บแล้วคุณเลือกโปรโมชั่นเลือก M GEN นะครับเลือก AEON เนี่ยแล้วก็เลือกสิทธิ์ดูหนังฟรีคุณสแกน คิว อาร์ code ปั๊บ ตั๋วออกมาทันที นะครับแต่ข้อแม้คือมันต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรมันมีการจ่ายหรือชำระอะไรสักอย่างนะครับง่ายๆคิดง่ายๆเลยคุณเข้าไปเซเว่นซื้ออะไรก็ได้สิบบาท เอาแบบถูกที่สุดของในนั้นก็ได้ลูกอมก็ได้เอาไว้มาเคี้ยวมากิน แล้วก็ใช้บัตร ตัวเนี้ยนะครับในการ ในการใช้จ่ายนะครับเพื่อเปิดสิทธิ สิทธิสิทธิประโยชน์นะครับของตัวบัตรในทุกๆเดือนง่ายๆนะครับผมก็ใช้วิธีนี้ไป ที่เซเว่นแล้วก็รูดอะไรรูดขนมขนมรูดอะไรที่เราใช้จ่ายอยู่แล้วนะ ง่ายๆใช้สิทธิ์เลยนะเพราะบางคนบอกเฮ้ย เอามาแล้วปรากฏว่าแต่ละเดือนทำไมมันกดไม่รับสิทธิ์ไม่ได้ คุณลืมรูดเพื่อเปิดรับสิทธิ์มันอ่ามันต้องรูดก่อนมันต้องมีการใช้จ่ายก่อนนะครับใน ในเดือนนั้นนะครับในเดือนนั้นคุณจะรับสิทธิ์เดือนไหนคุณก็ใช้จ่ายนะครับ ใช้จ่ายก่อนอย่าลืมนะโอเคฝากกันไว้นะครับคลิปหน้าจะเป็น เรื่องบัตรเครดิตประเภทไหนอะไรนะครับก็อย่าลืมรับชมรับฟังกันเนาะ